สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับตั้มคนติดดินนะครับพี่ๆน้องๆใครกำลังมองหากลางนะครับ ที่อยากจะได้เสียงหนาๆโทนหนาๆติดเบสหน่อยๆติดโลหน่อยๆนะครับ นี่นะครับ ผมมันมองเห็นผมไหมครับ ผมอยู่ไหน ผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันมันเห็นไหมครับอ่าเนี่ยครับ ที่พี่ๆน้องๆเห็นอยู่นี้ก็คือ สิบห้า RCF นะครับผม ผมใช้กล้องหลังถ่ายนะครับ ผมมองไม่เห็นนะครับ อ่าตัวนี้ สิบห้า RCF นะครับผมตู้เปล่าอยู่ใบละ สองพัน บาทนะครับ ตัวนี้ ไม้ที่ใช้ทำก็เป็นไม้อัดภูเขานะครับ ขนาด ยี่สิบ เมลนะครับ ตัวนี้ก็คือจะได้โทนเสียง หนาๆนะครับผมเสียงหนาๆเบสหน่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็คือทางร้านเราจะไม่ได้ขายจรวดแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือคือแบบของของคุณลูกค้ามาให้ร้านเราประกอบให้นะครับ เราก็ประกอบให้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันที่จริงอ่ะเราทำเป็นปากสิบนะครับ ผมมันมองเห็นไหมครับผม ตรงนี้น่ะที่จริงเนี่ยมันมันเป็นปากสิบนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องหา ไม้ยิงตีจรวดขึ้นมา เพื่ออ่าประยุกต์ใช้งานให้คุณลูกค้านะครับ ก็อย่างที่พี่ๆน้องเห็นเลยนะครับ เป็นของอ่าดอกลูกค้าหมดเลยนะครับ ผมเป็นของนาโนวาครับผม เป็นของนาโนวาเนาะลมก็แรงแรงเนาะครับผมเนี่ยครับเป็นของนาโนวานะครับ อ่าตัวนี้เป็นปากสิบนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นปากนี้นะครับ ถ้าถ้าร้านเราจะเป็นปากนี้นะครับ เป็นปากสิบนิ้วนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ คอหนึ่งนิ้วนะครับ ตัวนี้ก็เพราะว่าเราขายไดด้วยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าไม่มีนะ มันมีมาไม่พอนะครับ ก็เลยเอาไดเป็นไดห้าหนึ่งกันแล้วก็ปากสิบนะครับ ยังเหลือเบส sub นะครับ ที่เราจะทำให้คุณลูกค้านะครับ นี่ครับ เบส sub ก็เป็นของนาโนวาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าเจ้านี้ก็เล่นนาโนวาหมดเลยนะครับ แม้แต่ไดจรวดก็เป็นของนาโนวานะครับ เขาก็คงจะชอบนะ ไม่รู้ว่าผมก็ไม่เคยเล่นนะครับ ตัวนี้เป็นโครงปั๊มนะครับของดอก สิบแปด นิ้วนะครับนาโนวานะครับ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็ยี่ห้อนี้ที่คุณลูกค้านำมาจะให้เราประกอบใส่ตู้ บี พัน สิบแปด นิ้วนะครับผม นี่เลยนะครับก็ มันเป็น ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน อ๋อ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ เป็น หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ของนาโนวาเป็น หนึ่งพัน วัตต์ วัตต์นะครับ ก็ลูกค้าก็ซื้อตู้เปล่าจากทางร้านเรานะครับผม ก็เราก็ได้ ตรงนี้ก็คือไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายในการประกอบในการรื้อหรือว่าการทำการเช็คดอกอะไรตรงนี้เราก็ไม่ได้คิดค่าประกอบนะครับ ถ้าไว้มันมันไม่ดังหรือว่าไว้มันเบียด ก็ ปล่อยไว้นะครับ ก็ให้ลูกค้าเอากลับไปแล้วเอาดอกที่ อ่าไม่ขาดนะครับ แล้วก็ทำให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็คือไม่ได้คิดค่าประกอบนะครับ คือฟรีนะครับ อ่าหลายๆร้านอาจจะคิดค่าเหนื่อยหรือว่าค่าทำช่วยทำนะครับ แต่ว่าร้านผมไม่ได้คิดนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆเห็นใจก็คาราบาวก็ได้นะครับ หรือว่า เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้องสี่คนนะครับ เพราะว่าร้านผมมีสี่นะครับ ถ้าแก้วหนึ่งนี้ไม่ได้เดี๋ยวตีกันตายนะครับ เดี๋ยวตีกันตายนะครับ ต้องเอาให้มันครบคนนะครับผม อ่านะครับ ก็จากได้เบสหนาๆนะครับ ก็ตัวนี้เลยนะครับ จะได้เบสหนาๆติด low หน่อย แล้วก็ถ้าเล่นเป็น full range น่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ สิบห้า RCF ตัวนี้นะครับ อยากจะแนะนำนะครับ ไม้ ยี่สิบ มิลเนาะ มันก็ต้องหนา เราก็ต้องซับใยเพิ่ม ถ้าอยากจะได้เสียงนะครับ โทนหนาๆติด low หน่อยๆนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ผมก็มาให้ดูนะครับ วันนี้ก็งานช่วงเย็นๆนะครับ ผมก็ยังเยอะแยะนะครับ ไม่รู้ว่ามันมองเห็นผมไหม ผมพูดนี้ผมไม่ได้ดูเลยนะ ไม่ได้ดูกล้องเลย เพราะว่าผมอ่าหยิบเป็นกล้องหลังมาเนาะ มันมองหน้าไม่ได้ มันเป็นมือถือถ้าถ่ายกล้องหน้ามันมันไม่โฟกัส แล้วก็มัน ไม่รู้ว่าว่ามันมันเป็นยังไงไม่รู้ <laughs> นั่นแหละครับพี่น้องเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือใบละ หกพัน นะครับ ที่ผมอาจจะลงไปอีกคลิปนึงนะครับ ก็ไปติดตามดูคลิปนั้นได้นะครับ ว่ามันเล่นดียังไงนะครับ ตัวนี้ก็คือเสียงใสมากนะครับ เล่นกับ สิบแปด นี้สบายนะครับ สบายมากเลยนะครับ แล้วก็มี Active ด้วยที่จะจัดส่งคุณลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ อ่าวันนี้ก็ร้อนนะครับ แต่ช่วงเย็นๆมานี่อากาศก็ดีนะครับ อันนี้ก็อย่างที่พี่ๆน้องเห็นเลยนะครับผม หน้าร้านนะครับ นี่คือหน้าร้านนะครับผม อ่าพี่ๆน้องๆถ้าดูมาถึงตัวนี้ก็กดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาครับ สวัสดีครับ